ไปกับพวกมึงได้ยังไงกูเป็นทหารอยู่ภายในวังถ้ากูไปเขาจับได้ก็ตายกันหมดดิวะ
นี่พี่ฉันถามแค่สักข้อได้ไหมล่ะ
อะไร
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้พญาศรีสงครามมันจะออกมาจากกองค่ายจริงเหรอ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงแผนการกูได้วางไว้แล้วแต่งานนี้มึงต้องทำให้สำเร็จถ้างานนี้มึงทำสำเร็จนะเว้ย รับประกันพวกมึงจะได้เป็นใหญ่เป็นโตภายในวังหลวง
โชคดีพี่
โชคดี
เอาเนี่ยคน
เฮ้ยพี่น้องของกู
ว่าไงพี่
กองค่ายพญาศรีสงครามไม่ใช่ธรรมดา ทหารดีมีฝีมือตั้งมากมาย ตัวใครตัวมันนะเว้ย
โอ้ยแกขี้ขาตา
เอา
นี่งานเนี้ยทางถนนกินหมูแน่นอน
ไป จะไปกลัวทำไมวะพี่เป็นโจรอะไรกลัวไหมพี่โอ้โห ไปกลัวทำไมกลัวซะได้
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อพี่น้อง จากท้องเรื่องอสูรสวาทฉากนี้ พบกับพระเอกสไตล์เกาหลี ไอ้หนุ่มคนนี้คือพระเอกน้องปาร์คหรือน้องยอดรักอเนกราบ รับบทเป็นศรีสงคราม กราบขอรับใจกับพี่น้องด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยซ้ายมือคุณรุนโรจน์ รุ่งท่าเรือหรือว่าน้องบอยขวามือก็พระเอกรักอา จากบ้านจำปาหล่อนะครับพระเอกพี่ชายดาวตลกน้องเต๋าก็คือพระเอกมนเสก เด็กครับรับบทเป็นคุณเกียรติ น้องบอยรับบทเป็นคุณก้าพร้อมด้วยหนุ่มคนโก้ น้องโดนัทหรือว่าสมเด็จน้อยณสถานที่นี้ เป็นกองค่ายนะครับพี่น้อง
ณที่ดินแดน แคว้นเมืองด่าน อยู่ใน เขตย่านอโยธยา ศรีสงคราม งามค่า คนรู้ทั่วหน้า ไม่นาย เมื่อคืนใจหาย ฝันไปฝันหัก คำโบราณทัก รู้ทั่ว จะเกิดความตาย คนใกล้ตัว คิดแล้วปวดหัว ไม่หาย นอนคิดสับสน จนฟ้าสาง หรือจะมีราง อะไร
หน้าที่ ดูแล บ้านเมือง ยกให้ เป็นเรื่องหลวงกา ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา ชาติชาว ประชา ยิ่งใหญ่
ชีวิตผู้ชาย นายทหาร ข้าราชการ ผู้น้อย แต่เกียรติยิ่งใหญ่ ไม่ย่อย หน้าที่เราคอย รับใช้
ไร้คนคงคีอยู่กับสีสงครามทุกคน หรือน้ำนับหน้า ดูแลศักดิ์ศรีความดีรักษา ในใจ สักทางเถิดไทย
ผมรักชาติศาสตร์กษัตริย์ เทิดทูนศรัทธา สินไทย
ผมว่าด้วยศรีสงคราม